พูดถึงค่ายเพลงนิธิทัศน์แล้วเพื่อนๆนึกถึงศิลปินคนไหนหรือว่ากลุ่มไหนกันบ้างครับ อย่างผมเองเนี่ยจรัลมโนเพ็ชรนะ สุนทรีเวชานนท์นะ Grand Ex นะพิติกชีโร่อย่างนี้นะ แล้วมีอีกมากมายหลายศิลปินเลย และแน่นอนแล้วครับว่านิธิทัศน์เนี่ยในยุคหนึ่งเขาเฟื่องฟูเอามากๆแจ้งเกิดศิลปินโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันก็เยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของค่ายเพลงนิธิทัศน์มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยนะครับว่าจุดเริ่มต้นของนิธิทัศน์นั้นเป็นอย่างไรรวมถึงปัจจุบันเนี่ยนิธิทัศน์เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ไปลุยกัน หมวกวัยรุ่นยุค 90 by เพลินดี บ่งบอกความจ้าบในตัวคุณ ไอเทมที่วัยรุ่นยุค 90 ทุกคนนั้นต้องมี 290 บาทเท่านั้น ทักเลย จุดเริ่มต้นของนิธิทัศน์นั้นเริ่มจากการทำรายการโทรทัศน์ครับ คือค่ายเพลงนิธิทัศน์เนี่ยเกิดจากการควบรวมกิจการของค่ายเพลงทั้งสองค่ายนั่นก็คือ NP Promotion ของคุณนฤชาเพ่งผล นักจัดรายการวิทยุชื่อดังในยุคนั้นกับรายการจิ๊กโก๋ยามบ่ายจำรายการนี้กันได้ไหมคือถ้าใครทันรายการนี้นะไม่เด็กแล้วนะอย่างผมเองในอดีตก็เคยจัดรายการจิ๊กโก๋เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่จิ๊กโก๋ยามบ่ายนะเป็นจิ๊กโก๋ยามดึกครับจิ๊กโก๋ยามดึกของผมเองเนี่ยก็จะจัดอยู่กับรายการเดอะช็อคนะครับช่วงเที่ยงคืนถึงตี 3หลังตี 3มาจนถึงตี 5ก็จะเป็นจิ๊กโก๋ยามดึกของผมเองร่วมกับแก๊งเดอะช็อคนะครับอ่ะนอกเรื่องกันไปเยอะแล้วกลับมานิธิทัศน์กันบ้างนะครับคือนิธิทัศน์นะครับก็คือเป็นการควบรวมกันของค่ายเพลงของคุณนฤชานะครับเจ้าของรายการวิทยุจิ๊กโก๋ยามบ่ายแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ค่ายเพลงด้วยกับค่ายเพลง Original Sound ของคุณวิเชียร อัศวกุลโดยก่อนที่จะมีค่ายเพลงนิธิทัศน์เนี่ยทางฝั่งค่าย Original Sound นะครับเคยทำรายการโทรทัศน์ที่ชื่อว่าเสาสนุกในช่วงปีพ.ศ. 2520 นู่นเลยซึ่งเป็นรายการที่สร้างศิลปินแนวสตริงอย่างเช่นกุ้งกิติคุณตู้ดิเรกวงเดอะเซนรวมถึงวง The Innocent ด้วยว่ากันง่ายๆก็คือเป็นรายการโปรโมทศิลปินมาก่อนแล้วจึงมาควบรวมกิจการกับค่ายของคุณนฤชากลายเป็นนิธิทัศน์โปรโมชั่นในปีพ.ศ. 2525 นั่นเองแหละครับมาดูศิลปินที่สร้างชื่อให้กับค่ายนิธิทัศน์กันบ้างครับต้องบอกเลยว่ามีมากมายจริงๆทั้งศิลปินเดี่ยวอย่างเช่นคุณดอนสอนระเบียบนะออสโอภาสสุนทรีเวชานนท์จรัลมโนเพ็ชรตู้ดิเรกแจ้ดนุพลแก้วการแล้วก็ศิลปินกลุ่มก็อย่างเช่นวง Grand X วง The Impossible วง The Innocent Royal Sprite Forever วงเพื่อนแล้วก็วงพลอยนะครับรวมไปถึงศิลปินดูโออย่างเช่น Hydra เนี่ยก็เป็นศิลปินในสังกัดของนิธิทัศน์เช่นเดียวกันอันนี้แค่ตัวอย่างเล็กน้อยนะครับลองไป list ดูรายชื่อของศิลปินนิธิทัศน์จริงๆเนี่ยโอ้โหอ่านกันแทบไม่หมดเลยทีเดียวซึ่งเอกลักษณ์ของค่ายนิธิทัศน์ที่ทำให้กลายเป็นหนึ่งในตำนานของค่ายเพลงในประเทศไทยก็คือดนตรีแล้วก็ระบบเสียงนะครับเพราะว่าโปรดิวเซอร์ที่อยู่เบื้องหลังการผลิตผลงานทุกชิ้นของค่ายเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นนักดนตรีระดับชั้นนำของประเทศไทยทั้งนั้นทำให้ทุกผลงานเพลงของนิธิทัศน์เนี่ยไม่ว่าจะผ่านเวลามานานแค่ไหนแต่เมื่อเราลองย้อนกลับไปเปิดเพลงของนิธิทัศน์เมื่อไหร่เนี่ยก็ยังฟังดูทันสมัยเสมอแล้วครับก็แน่นอนแล้วครับด้วยรากฐานของการทำระบบเสียงแล้วก็การ produce ที่ดีนั่นเองก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือ2ที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่0 บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือ2ทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ และนอกจากจะเป็นค่ายที่ผลิตผลงานเพลงก็ยังมีการร่วมทุนกับบริษัทผลิตเทปแล้วก็แผ่นเสียงเพื่อจัดจำหน่ายผลงานของตัวเองอีกด้วยซึ่งบริษัทที่ทางนิธิทัศน์โปรโมชั่นเนี่ยร่วมลงทุนด้วยนั่นก็คือบริษัทโรต้าแผ่นเสียงและเทปจำกัดและบริษัทออนป้าจำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตสื่อบันทึกเสียงครบวงจรในสมัยนั้นแหละครับทำให้ทางนิธิทัศน์เนี่ยสามารถจัดจำหน่ายผลงานของบริษัทได้ง่ายแล้วก็กระจายสินค้าได้ไวนะครับทำให้ผู้ฟังทั่วประเทศเนี่ยสามารถอุดหนุนผลงานของศิลปินที่เขาชื่นชอบในค่ายนิธิทัศน์โปรโมชั่นเองเนี่ยได้ทั่วประเทศแล้วรวดเร็วมากๆเลยบวกกับการที่ค่ายนั้นเนี่ยมีศิลปินหลากหลายแนวนะครับทั้งไทยสากลเองเพื่อชีวิตลูกทุ่งก็มีลูกกรุงก็มีรวมไปถึงหมอลำก็ยังมีอีกด้วยนะครับทำให้ค่ายนิธิทัศน์เนี่ยมีฐานแฟนที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆแถมยังมีการออกอัลบั้มพิเศษโปรเจกต์พิเศษอื่นๆอยู่อีกบ่อยๆนะครับอย่างเช่นอัลบั้มซุปเปอร์ฮิตอย่างนี้ที่เป็นการนำเพลงลูกทุ่งเนี่ยมาทำดนตรีใหม่อัลบั้มเมกาแดนซ์ถ้าใครยังจำกันได้นี่ที่เขาจะนำเอาเพลง Broken Hearted Woman ซึ่งยุคนั้นเนี่ยมันโด่งดังไปทั่วโลกเลยรวมถึงในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับคือเอาเพลงนี้เนี่ยมาใส่เนื้อเพลงใหม่เข้าไปนะครับเป็นผู้หญิงอกหักอย่างนี้รวมถึงอีกหลากหลายเพลงนะครับหรือว่าอัลบั้มที่ล้ำมากๆในยุคนั้นก็คืออัลบั้มหมอลำอินเตอร์ครับที่นำศิลปินหมอลำในค่ายเนี่ยมาร้องเพลงในดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ดิสโก้ครับแต่ละอัลบั้มเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นระดับตำนานทั้งนั้นเลยแต่ว่าก็แน่นอนแล้วครับสุดท้ายงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราเมื่อผู้บริหารในค่ายนะครับมีความคิดเห็นไม่ตรงกันในการทำผลงานเพลงนะครับเลยทำให้ผู้บริหารบางส่วนเนี่ยขอออกจากบริษัทนิธิทัศน์โปรโมชั่นในช่วงปีพ.ศ. 2537 และพอเข้าสู่ปี 2540 ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยทางค่ายก็ไม่ได้มีผลงานใหม่ๆออกมาให้แฟนเพลงอย่างพวกเราเนี่ยได้ฟังกันซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันแหละครับที่ผู้บริหารของค่ายนิธิทัศน์เนี่ยวางมือจากการทำเพลงไปทำให้บริษัทนั้นเนี่ยยังคงอยู่เพื่อดูแลลิขสิทธิ์เพลงเพียงอย่างเดียวจนกระทั่งทายาทของผู้บริหารนะครับได้เข้ามาช่วยงานในบริษัทก็มีการ rebranding ให้กับค่ายนิธิทัศน์นะครับพร้อมกับการจัดตั้งบริษัทใหม่ในชื่อนิธิทัศน์ AOA จำกัดรวมถึงโอนลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดจากบริษัทเดิมมาดูแลในบริษัทนี้แหละครับแล้วก็ปรับตัวมาทำรายการโทรทัศน์กับ True Vision ทางช่องมะจังทีวีจำช่องนี้ก็ได้ไหมซึ่งช่องนี้เนี่ยผมเคยทำตำนานเรื่องของมะจังทีวีกันไว้ด้วยใครอยากดูเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูได้นะและทีนี้หลังจากที่มะจังทีวีนั้นปิดตัวลงทางนิธิทัศน์เนี่ยก็หันมาทำธุรกิจดิจิตอลนะครับด้วยการนำเพลงฮิตของค่ายเนี่ยมาลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ในชื่อช่องนิธิทัศน์ AOA Official รวมถึงช่องอื่นในเครืออีกด้วยนะครับซึ่งถ้าใครคิดถึงผลงานเพลงในค่ายนิธิทัศน์เนี่ยก็สามารถเข้าไปฟังกันได้หรือถ้าใครอยากได้อัลบั้มเพลงไหนของทางค่ายเนี่ยก็มีร้าน Retro Original ครับที่มีอัลบั้มทุกเพลงทุกรูปแบบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น CD เทปคลาสเซ็ตหรือแม้แต่แผ่นไวนิลก็มีเหมือนกันโดยมีการวางจำหน่ายในช่องทางออนไลน์เป็นหลักอีกด้วยนะครับเพื่อนๆล่ะครับพูดถึงนิธิทัศน์แล้วนึกถึงอะไรกันบ้างหรือว่านึกถึงศิลปินคนไหนในค่ายนี้กันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ